ของดีเลยบอกต่อ นี่นี่กูจะซื้อ skin skin Braum เอามาแล้ว April Fool Day ไม่ค่อยสวยวะซื้อแค่ตัวธรรมดาพอเดี๋ยวซื้อเลยเนี่ยซื้อละ โอ้โห ตัวอะไรยังมี skin อีกวะลูลู ซื้อเลยซื้อเลย เหมาหมดอะพี่เหมาหมดอะครับน้อง ป๊อปปี้นี่มีนะ ซื้อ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 หมดซื้อหมด นี่ซื้อมาสามอันไปไงไม่มันลดราคาสองแล้วก็ราคาเต็มหนึ่ง <laughs> บอกวิธีแก้คือพยายามอย่าอาบน้ำห้องนี้ซึ่งกูก็พยายามนะจะเว้นแต่แบบมีอาบน้ำมีแบบเรียนเช้าอ่ะเพราะกูไม่ได้อาบห้องใครไม่ได้ไงเพราะเขาหลับกันอยู่กูเลยต้องอาบน้ำห้องตัวเอง อะไรเงี้ย ได้นะ skin ซินด้าวะ โอ้ระบองเก่งมากเลยตอนเนี้ย ให้กูก่อนไหมล่ะ เฮ้ยสวยเขาฉลาดอ๋อไม่ใช่เวลามันจะนี่นี่วะ วันนี้จะมาตีมใจเย็นแล้วกัน ต้องสีนี้เดี๋ยววะสี original ใช่เหรอหน้ากว่าหน้าก็ไม่ใช่คอนซิโอนะ โอ้ยดูดิดูดิ skin ใหม่เฮ้ยเอ้ยโกรูนมาพี่ ดูโกรูนมาดิ คิดไรออดอันนี้มันก็เลื้อนเกินครับแบบว่าลืมเอา rune มาแล้วก็เอา rune อะไรมาให้พูดเนี่ย ไม่ไรไม่ไรได้อยู่อะ rune เนี่ย ไม่ได้ว่ะ rune เนี่ยโดนแต่ W มันนับว่าเป็นแอลลี่มันจะติดป่ะวะเนี่ยต้องลองดู เห็นพี่หมูเต้เขาลดน้ำหนักแล้วมึงอยากลดบ้างไหม พี่หมูเต้ที่เขาเล่าเขาว่าเขาลดน้ำหนักอะ มึงอยากลองลดบ้างไหม โอ้โหหิวเคบับเลยวะ พักใหม่พักใหม่ เป็นแบบว่าหลับหลับอยู่ที่โรงพยาบาลอะเดียวว่าตัวเองเป็นไอ้นี่ <laughs> อุ้ย skin ใหม่ใช้แล้วโดนแบบ ใช้แล้วฟินแต่นะ เฮ้ยแต่โหแต่โดนล็อกบ่อยไปอย่างงี้ก็ไม่เอานะ อุ้ยแต่พอเอาเอลลี่มาแม่งตอดโหดอะนะ <laughs> พุ่งไปดิ อ๋อนี่ไง W ก็ได้นี่หว่าโอเคก็โอเคนะ รุ่นนี้ไม่แย่ถ้าไม่โดนกด มันเอามังกรไปแล้วนะ จะไปได้เหรอครับมันมีตัวนี้ครับ เชนอยู่ล่าง วาร์ปมาใช้อาร์วาร์ปมา
<laughs> ไปเรื่อยจ้ะ หล่อนแล้ว เข้าขั้นหนักแล้วจะบอก
เฮ้ยโหหน้าทนจัด ไม่กลัวตายเหรอ เฮ้ย
เป็น
โอ้โหไม่ไม่มันไม่กลัวตายหรอก
ตัวยิงกูไปติดกัน เอ้ยมันโง่เดี๋ยวกลับมา
สวยตายหนึ่ง ไอ้ลูเซียนอาร์ไปแล้ว
ได้หรอ
ลูเซียนอาร์ไปแล้ว ไอ้โมเดียกูไม่รู้มันคืออาร์อะไร
อุ้ยไอ้เหี้ยดาวกระจายไม่โดน
เอาเยอะ เลยกูใจหายอยู่นิดนึง
ไอ้เหี้ย
อือหือสวยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนนะนะ มันไปทำอะไรอ่ะ ขอโทษครับกูผิดก็ได้ครับ
มาขึ้นบน โอ้แม่งไม่ตายไอ้เหี้ย
มังกรสามสิบเก้าวิ
รอดได้ไงวะเนี่ย
โอ้โหมิดทำไมดันอย่างนั้นเนาะ เดินหลบ สวย
เหี้ย
ผมรู้ว่าจูนกูโอ้โห
เฮ้ย
เอิร์ธรั่วปะล่ะ เนี่ยรีกลับบ้านแล้วแหละมึงดูสิ ว่าตาเฮลมันมาแล้วเว้ย อย่างน้อยก็ไม่บ่นแล้วกัน
ไหวเนี่ย
ทรงนี้ไม่น่าพลาด ใจเย็นนะครับ นิดเดียวก็จริงครับโอ้โห นิดเดียวก็จริงนะครับแต่ว่ามันหลายคนนะครับนั่นไงเราครับ
ระวังเดียระวังเดียระวังเดีย
คุณดูดิมันมาถึงขั้นนี้ได้ไงมันมาตรงนี้แล้ว
เฮ้ยเลนมิด
เฮ้ย เฮ้ย เชนมาเชนมา วิ่งวิ่งวิ่ง โอ้โหเสียทุกอย่างเชนอยู่ล่างเอิร์ธเล่นเลย น่าจะไม่ดันต่อกลางน่าจะขึ้นมาบน
ไอ้เหี้ยไม่โดนเลยอะ
เฮ้ยกลับกลับอะไรอะครับ อ๋อคิวไม่โดนอีก
โอ้ย ถามจริง
เฮ้ยอะไรอะเออมึงดูเลนล่าง สูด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 
มาอันนี้ขนาดไม่มีซับนะ
เฮ้ย เหนื่อยวะ มันกล้าติสู้เอิร์ธ ตึกนี้วะ
ที่เจคิวไอ้เหี้ย
อืมกูตายนะเอ้าเฮ้ยไม่ตีคนนะ
<laughs>
เนี่ยพอผมจะไม่ร้อนคุณก็เป็นคนทำอย่างนี้ใส่ผมอะ ตะเกียคุณตีตีป้อมทำไมสองฮิตวะ ใช่ป่าวะไม่ได้คิดไปเอง
ต้องบอกด้วยเหรอ
โอ้โหเจิร์กแมนนี่เอง ผมก็สงสัยไงโอ้โห ถามคุณไม่ได้อะ
ผมรู้เรื่องที่ที่บ้าน
อะไรนะ
ผมแกล้ง
ผมบวกอยู่ครับแป๊บนึง คุณตีสักตัวครับ อันนี้น่าจะอยู่ในช่วง เอิร์กเบียวนะครับ
ตายแล้วตายแล้ว
สวยขโมยหมดเลย เฮ้ยโอ้โหไม่ตายด้วยสวยจัด เฮ้ยไปกูไปเล่นกลางกันเพื่อน
กลางน่าจะแตก
ให้กูไปกูไปด้วย โอ้โห ตรงนั้นการยังไงก็ไม่น่ารอด มีมอเตอร์ไซค์ด้วย ขับหนีสิตรงนี้เฮ้ยอย่าหนีสิ
เรียบร้อย
เฮียชนแล้วหนีแต่เราป้อมแตกก่อนเอาช่างมันเถอะมันได้รองเท้าแล้ว
เอ้ยไม่ถึง ไม่ได้เราถึง
เก่งอยู่นะ จะมาก็มาครับ
ไม่เยอะ
โอ้โหโอ้โห damage ล้น damage ล้น
เออ เรียฟอร์จูนไม่นะ
damage ล้น โอ้ยมีฟอร์จูนได้อยู่
เออไหวอยู่ไม่ยิงฟรี
เฮ้ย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 เออมีฟอร์จูนมันมันโหดจัดเลยมันมันเจ๋งจัดอะ อย่าประมาทอะ
ไอ้เหี้ย ยิงฟรีขนาดนั้นไม่ได้กูโก้อะ
เฮียก็เอาตัวเข้าไปรับแทนเลย อย่าไปเตะคุดาไซชิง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  เทปปุ่นเทปะ เฮ้ยโอ้โห กูพิมพ์ชื่อไลฟ์ผิดอีกแล้วกูจะเคยพิมพ์ชื่อไลฟ์ถูกสักวันปะวะ ไม่เปลี่ยนด้วย เอิร์ธเด็กมา
ตายแล้วไอ้เหี้ย ไปออกเฮ้ยโอ้ยเหี้ย
ได้อยู่มีฟอร์จูนมา
โอ้โห เหี้ย แรงจังวะน่ะ
อร่อยอะคนเนี้ยคือสายฟาร์มจริงๆอะมึงดูดิสั่งสั่งเดินหน้าทับอะ
เชื่อ
โอ้โหมึงดูดิ
Why are you running?
โอ้โห
Why are you running?
ฉันไม่เคยเห็นเนอร์เอดีที่เอาหน้าไปถูคนนี้มาก่อน
มาฟังกัน เฮ้ยเฮียเอ้ย ยืนขู่ไว้ขนาดนั้น
มันขู่จัดเลย
มันคู่โหดจังวะ ไอ้เหี้ยนี่ก็ดุเกิน
อ๋อ นี่คนเนี้ย
เอาละไป
อุ้ยเดี๋ยวกูมีกดกูมีกูมีโล่กับฮิวอยู่ชัวร์
เนี่ยแล้วมึงไม่มีอติอ่ะไอ้เหี้ย ทันปะเนี่ย พี่ว่าไหม เฮ้ยเหี้ยปลาแม่นจัด
บอกแล้ว skin ใหม่ skin ใหม่ดูดิพ่อจูนแบบ warp warp อัดอะ
เฮ้ยกูล่ะ เฮ้ยกูตาย
โหกูกดโล่กดแล้วหมด กูนึกว่าคีบเข้าตอนแรกกูเลยไม่ได้นี่
เออ ไม่ตายไม่ได้
โหโดนหมดโดนหมดอ่ะ อือหือ
ไม่โดนเทรนฆ่า
โอ้โหสวยเฉยคะแนนสุดจัด แต่อย่างนี้ไม่ค่อยสุด โอ้โหทับหัวแตก ปิดปิดหน้าต่างก่อน
ดูสภาพกูดิ ไอ้เหี้ย
ทำอะไรเพื่อน
ถ้าไม่ให้สักทีสัตว์
เลิกขี่ได้แล้ว ยาบ้าเลย
ไอ้เหี้ยแหละไอ้สัตว์ เสียดายอยู่เนี่ยวันนี้บ้านกูเขาไปกินลักกี้กันกูไม่ได้ไป
อ๋อแต่ว่าเสียดายบ้าไปกินยาบ้ากัน
ไอ้เหี้ยแหละ ไอ้สัตว์ มึงตีกูแรงจังวะเฮ้ยกูตายเนี่ย
เพื่อนเล่นวะ
ตายอยู่
ไม่ค่อยดีเลย วิ่งได้อยู่นะโอ้มีพ่อมีพ่อจูเขาหามุม
ได้ได้ได้ เฮ้ย โอ้โดนพี่พอจูน
มีพ่อจูเขาหามุม ปาดขวาจริงไม่หวั่นทนอ่ะ
เฮีย
เว้ยหวานไม่ตรง
ไปยังไงดีก็ได้เด็กจะดันบน อะไรก็ไม่รู้
เหมือนออกมาเอาสแต็กยี่สิบเปอร์เซ็นต์อะ
เฮ้ยมึงรู้ไหมพอจูนไอ้เหี้ย
อะไรวะ
เฮ้ย ตีปิดหลังอ่ะไอ้เหี้ยคุณนึกว่าเลยทับ
กูบอกแล้วตอนนี้ man of the match อะพี่พ่อจูนกูอะ สุดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วอะ มึงดูดิเอิร์ธมึงดู
มันบอกว่าซับซับไม่เปิดกูเปิดเองเหี้ยบอกไม่ต้องรอให้ใครเปิด
กูยัง กูยังเออมันไม่รอใคร กูสุดจุดก็แบบเลนบนตอนนั้นที่มันเอาหน้าไปถ่ายเชนอะ
แล้วมันก็จะเลื่อนน้อยตลอดเลย เหี้ยอวตารแล้วไอ้เหี้ย
ถ้าให้ถ้าให้กูโตดนั่นอะไรเงี้ยรอด ยอมแพ้เลยกูรู้
แล้วมัน กดยอม
กูรู้กูรู้เลยมันกดยอม ซินด้าไปทางนั้น มาละซินด้ามานี่ละ
เทนด้าคือเหี้ยอะไรวะ
ซินไซไซล่าเออ
ไซล่าปะ เอาได้นะ
โดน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 ไปโดน สวย
อ๋ออ๋ออ๋อ เล่นได้ไหมมีใครอยู่กับมึงปะ
ไม่มีมีแค่เนคนเดียว
มึงมึงยังเสียรอแบบเรียบร้อยตายเหี้ย ตายละ
เอ้ยกูแตะไม่โดนปะเออได้อยู่ มีโล่มีโล่มีโล่ โอ้โหซีซีอีกโอ้โห เกิดโอ้โห มันจะเท่มากเลยเพื่อนถ้าฆ่าได้อะแม่งเสกเป็นเชน <laughs> ถ้าไม่ใช่เชนนะตายแล้ว ผมพูดมาดิอ้าวโอเค เฮ้ยวันนั้นออกเลยเหรอเออ
เปิดแล้ว
อ๋อไม่ใช่เหรอ
คุณ
เออมีคิว
ขอบคุณ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหอนิเมะอนิเมะไฟอนิเมะไฟอนิเมะไฟ
ตั้งตั้งบนถ่ายเลยก็ได้
โอ้โหเขาเท่อะไรเงี้ย วันนั้นดูอยู่ป่ะครับมาครับ
เออไม่อยู่
เท่มากอะไรเงี้ย
ที่บ้านเลย
โอ้ยเอเอด้วยโอ้โห กูเกมครับกูเกมครับ โอ้โหเปิดมาเจอหน้ามังมากำลังแอคกำลังยิ้มแต่รอแอคแอคเลย
ของดีฮะตอนนี้ของดีจัดนะ
อ๋อดีเกินครับ